สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถปูยางนะครับผมขนาด สาม เมตรนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถปูยางนะครับของยี่ห้อ MITSUBISHI นะฮะเป็นรุ่น MF สามสิบเอ็ด ดี นะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่า MF สามสิบเอ็ด ดี นะก็แน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นรถปูยาง สาม เมตรเนาะแล้วก็เขาจะมาพร้อมกับสเปคของเขานะฮะที่เป็นสเปค bi-track นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นรถปูยางที่เป็น bi-track นะตัวนี้นะฮะก็จะเกิดเรื่องแบบว่าเอาไปนะฮะปูยางในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เนินเนี่ยหรือว่าขึ้นเขาขึ้นดอยนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าการยึดเกาะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านี่นะฮะก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วก็พวกชุดอุปกรณ์เสริมนะฮะพวกสกรูนะฮะของเขาเนี่ยที่เป็นตัวเสริมเนี่ยก็มีมาให้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะสวยงามนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะฮะด้านข้างกันนิดนึงนะฮะชึบ อ่า นี่นะครับฝั่งแรกนะฮะฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับเนี่ยนะฮะแล้วแผงหม้อน้ำเนี่ยก็ถือว่ามาสวยนะไม่ได้มีรอยทะลุหรือว่ารอยฉีกขาดรอยเสียหายตรงไหนของตัวเนื้อแผงหม้อน้ำของเขาเลยนะครับนี่นะฮะ อ่าสภาพหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว MITSUBISHI นะฮะคันนี้นะครับผมนี่นะฮะกระบงกระบะสวยนะครับไม่ได้มีรอยเสียหายหรือว่ารอยฉีกขาดรอยร้าวรอยดำตรงไหนของตัวเนื้อกระบะของเขาเลยนะครับเนี่ยนะฮะสกรูนี้คือหมุนรอไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะ สวยมากนะฮะสีม่วงสีขาวนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ ชึบอ่ะ นี่นะครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะแล้วก็พวกชุดซีนอยต่างๆของเขานั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับก็มาแห้งดีหมดเลยนะพวกจุดรั่วซึมนะฮะตามพวกสายเอยนะฮะตามพวกโอลิงเอยเนี่ยตัวนี้ก็ไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับสวยมากนะแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะครับนี่นะฮะด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะตีตา MF สามสิบเอ็ด ดี บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็พวกระบบการใช้งานของเขานะไม่ว่าจะเป็นการกางเตาเอยนะฮะการหมุนสกรูด้านในนะฮะการเลื่อนสายพานไปมาเนี่ยตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวลองยกเตาเบื้องต้นให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ไปครับ ปึ๊บ นี่นะฮะ ยกเตาขึ้นลงนะครับได้ปกตินะครับอ่าแล้วก็หุบนะฮะ หุบเข้านะฮะกางออกได้ปกตินะตัวนี้นะครับนี่ให้ดูอีกฝั่งด้วยนะครับ นี่นะครับหุบเข้ากางออกได้ปกติหมดเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าพวกระบบการใช้งานนะฮะของเขาเนี่ยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยก็มาครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเปิดตัวสั่นให้ดูด้วยนะครับ นี่นะฮะ vibration นะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่าก็สั่นใช้งานได้ปกตินะครับตะกี้ผมลืมนะฮะปิดตัวเบรกมือนะครับเขาก็เลยไม่ทำงานนะแต่ว่าพอปิดเบรกมือแล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็สั่นแรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ อืมนะครับแรงดีปกตินะสั่นนะฮะปกตินะครับเสียงเครื่องนะฮะตอนเร่งทำงานเนี่ยก็นิ่มดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับก็พอขึ้นมานะฮะแล้วก็ได้ทำการเปิดฝาเครื่องรอไว้ให้แล้วนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับลูกค้าครับผมมาแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวขนาดเครื่องยนต์ของเขานะเขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Mitsubishi ซี เอ็ม สี่สิบ นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับอ่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูนะฮะในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับตามพวกประเก็นนะฮะตามพวกโอลงโอลิงหัวฉีดของเขาเนี่ยก็มาแห้งสวยดีหมดเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องเอยนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเอยเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะครับตะกี้ก็ลองเร่งเครื่องให้ดูแล้วนะครับก็ทำงานได้นิ่มแล้วก็แน่นดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะครับสภาพรอบคันนะแล้วก็เป็นการลองขับ test นะฮะเบื้องต้นนะของเจ้าตัว Mitsubishi MF สามสิบเอ็ด ดี คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะและถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันเลยนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะฮะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็มาแห้งสวยทั้งคันนะแล้วก็ในส่วนของระบบการใช้งานของเขาเนี่ยก็มาครบหมดเลยนะครับที่สำคัญพวกตัวทรงตัวสั้นเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยงานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ทีนะกับเจ้าตัว Mitsubishi นะฮะ MF สามสิบเอ็ด ดี คันนี้นะครับอ่าก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ